สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผมนะกับซีรีส์กันเดิมนะครับเพิ่มเติมก็คือเบนซ์การ์เตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมกับผมนะฮะกับเฟบ SVNZ นะครับผมวันนี้
Where you come from
เราก็ Where you come from
ทำไมเฮ้ย
Where you come from อีกแล้วเหรอ
อืม
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราใส่ชุดเดิมนะครับพวกเราไม่อาบน้ำนั่นเองนะครับไม่มีเหตุผลอะไรเลยมาต่อกันเลยนะฮะด้วยจอยสีเดิมนั่นเองนะครับ
<laughs> เดี๋ยวมันต้องไปจอยแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
เล่นตัวอะไรดีวะ
ผมเล่นสัตว์ประหลาดแล้วกัน
สัตว์ประหลาด กอนซ่า อันนี้คือคู่ปรับทีก้านะ
แล้วเราจะเล่นทีก้า
ไม่เล่นไม่เล่น
ประมาณแปด
ไม่เล่น
แปดวันอะ
กำใครเล่นแปดวันวะ
ผมอะ
ผมอยากเล่นเลดเดอะคิงยังไง
ก็เล่นนี่ครับ
ทำพูดผิด
ผมว่าเป็นคนหน้าตาดี หล่อเท่ดูดีมีสไตล์แค่เนี้ยความอายอะ
อายใครวะ
ก็หายไป จริงๆอะผมเองอะเป็นคนที่แบบ รัก
กดเถอะไม่ต้องมากดรักอะไรของพี่หรอกมันน่ารำคาญ
รัก นี่เหรอแกเล่นคาเมลอนเลยเหรอ
ใครไม่รอดคือใคร
นั่นน่ะสิ เลดคุงเหรอ
Where you come from เอาไหนโบเล่กอนซ่าวะ
ก็ไม่รู้หาไม่เจอ
<laughs> ดูดีก็เลือกกูดอนมันเปลี่ยนดีกว่าถ้าเป็นกูดอนเนี่ย
ตามมันต้องแบบเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดนิดนึง
อันนี้มันนอกโลกมันสัตว์ประหลาดตรงไหนวะ
นั่นน่ะสิ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกทั้งเจ็ดสิบสองคน
ไม่มีอะไรพูดเหรอ
ผมน่ะเป็นคนที่ดี หล่อเท่ไปวันๆจริงๆ
เออ
กอนซ่านะอ่าสูงห้าสิบแปดนั่นเองนะครับ
ทำทำไมมันมันขู่แบบมันร้องน่ากลัวอย่างวะในในการ์ตูนเอ็งเอ็งเอ็งนี่
อืมแบบเองเองเองตดเตบไดซีกิไหม
มันเขาเป็นไก่เลย อันนั้นมันโดเรมอน ด่าซะมืดเลย
ไร้สาระจริงๆนะแกมีหางที่กระจอกงอกง่อยจริงๆกัดกัดไม่ค่อยเล่นกอนซ่าเลยเลยไม่ค่อยรู้ท่าเท่าไหร่
เดี๋ยวก็ไม่ไม่เคยไม่ค่อยได้เล่นเลดคิงเลย
เดี๋ยวคู่กัน
ขู่ปั๊บ ไหนขู่ดิ นี่แข่งกันขู่เหรอ
อ่านก่อนแล้วค่อยคู่
เออ
มันขู่หรือโดนอะไรวะ โอ้โหนี่มันโค้ชสแลมนี่ว่ะของเดอะล็อก โดนอะไรขนาดนั้นวะ
Where you come from เล่นยากมากเลดคิงเป็นสัตว์ประหลาดที่แขนสั้นตบทีเดียวคือจุดเอ้ยคือจุดเหรอคือจุดนะ
อี ผมว่าเล่นยากมากครับ
โอ้โหดูฉันหน้าดิกอนซ่าบ้าสัตว์ประหลาดบ้าอะไรฉันหน้าได้วะ
เออก็มีแต่
เฮ้ยทำไมแป๊บเดียวมันเต็มเลยยังวะ
นั่นน่ะสิ
เนี่ยโคตรเกลียดสัตว์ประหลาดอย่างเงี้ย อยากให้เราเป็นสัตว์ประหลาดบ้างนะ
โอ้ยมันใช้ท่านี่เหรอ
แรงยังวะ
เดี๋ยวให้เราเป็นสัตว์ประหลาดบ้าแล้วนั่นตัวอะไรพระเอกเหรอ
พระเอกพระเอก Where you come from
ชอบลืมตัวนี่ชอบขู่นี่ไม่รู้เป็นไร
เออเหมือนกัน สัตว์ประหลาดมันไม่ชิน
นี่เอาหัวโขก
อุลตร้าแท็กซี่
นี่ของท่าของเลมาซิโอ
สุดสัตว์ประหลาดพิทักษ์โลก
เอาขู่อีกแล้วปะโถเอ้ย
โอ้ยขู่ยังเลยวะ
แข็งแกร่งดีนี่เลสคิง
ทำไมมันจับง่ายอย่างวะ
ไม่รู้ นี่เหรอพลังของเลสคิงน่ะ
เลดคิง ไอไอไข่
โอ้โหก็พลังรุนแรงจนกระตุกเลยอ่ะ
เลดคิงเป็นสัตว์ประหลาดที่กระจอกมากในเกมแต่ในแต่ในซีรีส์นี่คือแบบเก่งนะ
อือหือ
ทำอะไรไม่ได้เลย ไอเลดคิงมีประโยชน์อะไรบ้างวะตัวนี้นี่เอาไอเลดคิงมาดีกว่า
แปลงร่างโอเมก้าเลย
เทนรอนเหรอ ก็ไม่ได้อีเอ็กหรือเปล่า
เอ็กเหรอ
อะไรมันจับง่ายยังวะ ไม่ได้เลยกอนซ่าชิบหาย
เพิ่งเคยเล่นนี่ก่อนซ่าไม่เคยเล่นเลย
ดูมันฉับดูมันฉับ อืมเอาวะ
โอ้ยดูมันเอาหัวโขกหัว
สปาหัวกะโหลกนะเลดคิงอ่ะ
หัวก็เล็ก
อืม มันก็สลับหัวกะโหลกไงพี่
เอ๊
แต่ตัว
นึกว่า ฝักฝักประหลาดแบบ
หัวข้าวโพดอย่างเงี้ยเหรอ
หัวข้าวโพดเอ้ย
ขู่อีกแล้ว
ขู่เฉยเลยแล้วพี่จะยิงพลังเมื่อกี้ จบ
อือหือเบาชิบหาย หนุกไหม <laughs> สะใจยังเลยท่านี้เลย โอ้ยกระตุกอีกแล้ว
เอ้ยกระตุกอะไรวะไม่น่าจะปรับพลาดแน่ๆเลย
Where you come from
กดไม่ถูกสักรอบ
ไม่ถูกว่าอะไร
ไอ้ ลืมทุกรอบเลยคือลุกขึ้นก็คือขู่แล้วอ่ะพี่อ่ะ
สนุกกันนะตัวนี้ มันเก่งยังวะ คือสามคือสามท่าเป็นท่านี้หมดอะ
สามท่าเป็นท่านี้หมดของพี่อ่ะ
เลคิงก็เหมือนกัน
ไม่รู้จะขู่อะไรทุกวันวะพี่
โอ้ยโอ้ยดูดูมันโอ้โหเรากระโดดตบไม่ได้ นักเรียนสั่งให้กระโดดตบสิ แพ้อีกแล้วว่ะ
โอ้โห
โอ้ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
ขาก็สั้นยังจะไปกระทืบเขาอีก
ได้คิงเป็นสัตว์ประหลาดโรคจิตนะมันเหมือนไทแรนโนซอรัสอะ
แต่ ตายอยู่ดีวะ
ลิซาดอนลิซาดอน ทำไมเราตบก่อนได้แท้ เยอะคุย
เอาขู่ทำไมขู่ทำไม นี่
อ่ะถ้าเกิดสู้ตัวตัวเล็กคิงน่าจะแพ้แขนก็สั้น
เอ อันนี้อันนี้ไม่ตัวตัวตรงไหนวะมีลุมมั้ง
<laughs> มีลุมมีลุม เก่งยังว่าไอ้กอนซ่าท่าก็เลง แรงกว่าเล็กคิงเยอะขาก็ยาวหางก็ยาวหัวก็ใหญ่ไอ้คิงมีอะไรดีบ้างวะ
ไข่ไข่ก็ไข่ก็ใหญ่
กำ
ไอ้กิ้งมีความไข่ใหญ่เป็น ไป
ถ้ากดตัวสี่แล้วเปลี่ยนเป็นโอแต่ไม่ทัน
ขู่ทุกรอบเลยพี่ดิ
มันมาว่าทุกรอบเลยเนี่ยเวลามันขู่เนี่ยอืม อืม ไอ้กอนซ่าเก่งจังวะ เลคิงทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ทำใจไม่ให้รักใครอีกเลยอ่ะ
โอ้ยแขนก็ยาวหางก็ยาวเก่งจิ้มหาย ไม่ต้องไม่ต้องเลยท่านั้นอ่ะไม่อืม อือหือดูมันตบแต่ละที โอ้โหคิดจะเล่นแบบสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมโอแล้วไปสี่เหลี่ยมใหม่ไม่แพ้วะ
<laughs> สลับกันได้เลย
ไอเราก็แบบทำอะไรไม่ได้เลย
เอ้า พี่นี่ไม่รู้เป็นอะไรบ้าเลยชอบมาขู่ก่อนคือ
ก็พี่ติดต้นแมนไงมันจะชอบปล่อยพลัง
เออขู่เพราะความมันต่างหากเออ
กดถูก
โอ้ ไอ้ท่าแรงตลอดเลยอ่ะ
อืมมันกดถูก โอ้โหมันกดถูก
ยังแรงอีกนะ
แพ้ว่ะ ตบทีเดียวแล้วก็ตายแล้ว
จะไม่ตบแกให้ตายหรอก
เหรออาฆ่าเลยอย่างเงี้ยปล่อยจอยได้เลย
ทำไมวะ
ฆ่าเหอะ ทำอะไรไม่ได้ฆ่าเหอะ
อีจับนอนเตะล้มไปซะล้มไปซะ ใครใครปานีใครจะปานีถามก่อน
คือมันโรคจิตยังไงเนี่ยตัวนี้
เอ๊ะ เอ็ก
สามเหลี่ยม อุลตร้าชิล
คืออุลตร้าแมนจะมาช่วยไง กลไกไข่ผ้าไหมไข่สมบัติห้าใบ
ก็มีกันไกลกลไกอะไรของพี่วะ
<laughs> กลไกไข่ผ้าไหมไงไอ้น้อง
กระสมใบสามบาทห้าสุกนะ
เล่นตัวอะไรอีก
ไอ้ปูเสฉวนเนี่ย
สนุกเริ่มสนุกแล้วกับปีศาจ
สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาด เมื่อสัตว์ประหลาดลายกายร่างไม่มีใคร
ไม่เล่นไม่เล่นกดดันไม่ชอบ คิงจอย ไทยแลนด์
ใครขวางเธอข้ามาราย
มาลายอะไรวะ
ปิดบัง เมื่อกูเปิดรูปตัวเองไม่กลัววันเกรงภูมิคำ
Where you come from ใครว่าทำไม อะไรวะสี่ครึ่งเร็วมากเลย
จริงแม่
เมื่อกี้เพิ่งเล่นเกมได้ตอนสามโมงสี่ห้าเอง อ้าว เพลงฮาโลขึ้นเฉย แพ้ว่ะแพ้ว่ะมาถึงเราก็แพ้แล้วไอ้ปูเสฉวนนี่มันเก่งทำไมตัวใหญ่กว่าไทยแลนด์วะ อืม มานี่มา นี่ไม่ปูเสฉวนมา นี่มานี่มานี่มานี่ มามานี่ อ้าวกำ
ไร้สาระ
โอ้มันเต็มเลยจังอ่ะ
ฮัลโหลมาสินะ
นี่มาปูเสฉวนมานี่มานี่มานี่พี่ก็เลยของพี่อะ
กดให้มั่วหมด
กำ
ไร้สาระ
อุตส่าห์จะตบก่อนแท้ ไอ้ปูเสฉวนแม่งเก่งใช่ไหม
กดถูก
ก็ถูกก็ถูก มาไอ้ปูเสฉวน กำมีสองท่าด้วยชิบหาย
จ้า กดผิดด้วยนะ สองท่าแล้วยังจะกดผิดอีก
เลือกผิดอันแน่เลยอืมอ๋อ
ไม่แต่มันแรงเพราะว่า
Where you come from นี่ป่ะมานี่มา ชอบเลย ชอบชอบจังเลยมานี่มาปูเสฉวนมานี่มานี่ เอ๊ะเฮ้ยแต่เล่นเก่งเหมือนกันเนี่ย พุ่ง อะไรไทยแลนด์สำหรับรวมร่างครับ เฮ้ยเอาตายแล้วเหรอ
อะไรครับ
เก่งยังวะ
ยัง ยังไม่เริ่มเลย
โอ้โหนี่มีมีขาของเลดคิงนะ โอ้โหโอ้โหแก้มกุ้ง โอ้ยกุ้งนี่มันเก่งวะไอ้ปูเสฉวนนี่ตัวเรามันกุ้งมันกุ้งว่ามันปูเสฉวนกันแน่นี่
เกิน
Where you come from อืมอันนี้เอาสักทีไหม ถ้าพี่จะกดขนาดนี้นี่คือโอ้โหกดถูกด้วย โอ้โห
ไร้สาระไร้สาระ
โอ้โหดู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 มันเฮ้ยคิดถ้ามันจะตามขนาดนี้ในกุ้งนี้นี่ไอ้ปูเสฉวน
ปูปู
เต็มเต็มเร็วมากท่ามัน เอา อ๋อถ้าแบบมันเร็วมันมันดูยากไปตัวนี้ โอ้โหไทยแลนด์คว่ำเลยไอ้ปูเสฉวนแม่งเลย
เมื่อกี้ทำอะไรไว้แกทำพี่ชายฝาแฝดของฉันเหรอ
ตาย ไอ้ปูเสฉวนเราทำอะไรไม่ได้เลย แข่งสักทีไป ไม่แข่งวะ โอ้ยปูเสฉวนเก่งยังวะ
<laughs> ไม่เคยเล่นไอ้สัตว์ประหลาดพวกนี้เลยตั้งแต่เล่นมา
ผมก็ไม่เคยเล่นไทยแลนด์เหมือนกัน
ถุย
อืม โอ้ยปูเสฉวนเก่งจิ้มหอย ถ้าเกิดจะกดสามเหลี่ยมกับโอขนาดนี้ไม่กดสี่เหลี่ยมบ้างอ่ะ โอ้มันเร็วเกินแบบทำอะไรมันทำไม่ทันเลยไทยแลนด์
โอ๊ย
โอ้โห
กระดอนพร้อมกันเลย
กระเด็น
โกง
กลับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครูไม่ได้ครู แข็ง ไม่งเอ้ยไม่เข้าไม้ปูเสฉวนนี่โอ้ยปูเสฉวนมันเร็วเกิน โอ้ยอย่างนี้ไทยแลนด์ตายครับอย่างเงี้ย มานี่มา
อ่ะ
มานี่
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
มาโอ้โห ไอ้ปูเสฉวนมันเก่งยังวะ กำปอบอกสี่เหลี่ยมก็สี่เหลี่ยมเนาะ
เอ้า
เกือบเกือบแล้วไอ้ปูเสฉวนมันเก่งเกินไปแล้ว
ปกติ
โอ้ทำอะไรไม่ได้ไทยแลนด์นี่สมัครรวมร่างที่แบบอุลตร้าแมนห้าคนพ่ายแพ้ให้กับไทยแลนด์
แต่มาแพ้
ไอ้กับปูเสฉวนไอ้นี่เนี่ยนะที่ถูกอุลตร้าแมนกีก้ากำจัดเนี่ยนะกุ้ง ไอ้ปูแม่งเอ้ย
โหเร็วจัด
Where you come from
เอ่อไปจากได้ เอ็ม เจ็ดสิบแปด
กำ สามเหลี่ยม มันก็ถูกนี่มันเฮ้ยอย่างเงี้ย เบาชิบหอย
เต็มหัวเลย
แข็ง
เราจะว่าพ่ายแพ้ไม่ได้ ย่า
แข็ง Where you come from
มันยังน่ามาแข่งอีกเหรอวะ
เอ้า แม่งเอ
โอ้ยมันจะสับอะไรดักดาวะ
้ย เท่ไหม ไม่ตายเลย มันต้องคายตายตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กุ้งไอ้กุ้งมาหนึ่งไอ้กุ้งใจเย็นไอ้ไอ้กุ้งใจเย็น
โอ้โหไม่ทันว่ะตายแล้ว
ตายลาก่อนไอ้กุ้ง
เดี๋ยว
ไอ้ปูเสฉวนแพ้กับฉันไปซะ
สัตว์ประหลาด บูเตจวนด้วยนะ เรียกมั่วหมดแล้วกุ้งปูกุ้งปูเลยเนี่ย
กว่าจะตายปูเสฉวนนี่หมาย เฮ้ยหนุ่มกันนะไทยแลนด์เนี่ยเฮ้ยไม่ไม่ได้เล่นสัปดาห์สู้สัปดาห์ตั้งนาน
พอแล้วครับผมวันนี้นะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปสุดพิเศษ Special Unlimited Interactive
เออรีบปิดคลิปเลยอย่างเงี้ยแม่งพูดขนาดนี้
Comfortable โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในชุดเดิม <laughs> อีกแล้ว ยอกยอกยอกไปแล้วครับผมไว้เจอกันไว้เจอกันครับผม
เหมือนคุณเมาออกมาเล่นเกมวันเนี้ย
ขอให้ทุกคนเจริญเจริญแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่ดีนะฮะมีพลานามัยที่สมบูรณ์เอ่อคิดอะไรก็ขอให้ได้ดีนะครับผม อย่าได้ เอ ขอบคุณครับ
สาธุสบายยังเป็นพระแล้ว